ณรงค์พล Motor ดัดโช้คแผงคอ ซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ วันนี้มีโช้คแผงคอสองตัวครับ มันค่อนข้างจะ เยอะหน่อยครับคันนี้ มัน โค้งเยอะเกินอ่ะ ก็คันนี้ลูกค้างบน้อยครับเดี๋ยวเรามาดูกันรุ่นรุ่นอะไร ตัวนี้เป็น รถอะไรเนี่ย mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับตัวนี้ เนี่ยครับ สามสิบสาม เอส mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ ส่วนตัวนี้ ก็เป็น หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับรุ่นที่เราคุ้นเคย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะยากมันจะง่ายยังไง ขั้นตอนแรกเลย ผมดัดตัว mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก่อนนะครับ มันเป็นเยอะหน่อย ก็ ผมจะดัดหยาบก่อนครับดัดหยาบคือดัดภาพรวมทั้งหมดเลย ทั้งโช้คทั้งแผงคอเลย ดัด รวมกันเลยครับ ก็ ค่อยๆนวดไปครับถ้า หัก ผมก็แจ้งเจ้าของไปแล้วนะครับว่าถ้าหักเขาต้องเปลี่ยนใหม่ ถ้าไม่หักก็ใช้ได้ครับเพราะคันนี้ ลูกค้าแจ้งมาว่างบน้อย แต่จริงๆแล้วจะให้ดีอันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ผมจะดัด ในส่วนของโช้คก่อน โช้คแผงคอครับมันก็มีสองส่วนเนาะ คือในส่วนของโช้คกับส่วนของแผงคอ ผมจะดัดในส่วนของโช้คก่อนนะครับ ในโช้คผมจะดัดอยู่สามอย่าง คือแนวแกนโช้คแผงคอระนาบแล้วก็ฉาก แนวแกนโช้คแผงคอหมายความว่าไม่ให้ ด้านหลังของบังโคลนหน้า ไปชิดเครื่องยนต์หรือชิดตัวถังมากเกินไปนะครับ ระนาบ คือให้บังโคลนหน้ากับล้อหน้าตรงกลางกันเป๊ะเลย แล้วก็ฉากไม่ให้รถกินซ้ายกินขวา ผมดัดอยู่สามอย่างนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉาก ตอนนี้ก็ดัดหยาบครับ ให้มัน ภาพรวมทั้งหมดมันใกล้เคียงกันก่อน ให้ดูด้วยสายตาไม่รู้ก่อน เดี๋ยวเราดัดแล้วเดี๋ยวค่อยไป ค่อยๆไล่เช็คไปครับ ค่อยๆดัดไปเช็คไป ผมจะไม่เอา แกนโช้คออกมาดัดนอกแผงคอนะครับผมจะดัดพร้อมๆกันไปเลย ทั้งโช้คทั้งแผงคอเป็น ให้มันจบเป็นเสมือนหนึ่งเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ ดัดไปวัดไปดัดไปเล็งไปนะครับ มันสองตัวเนาะ วี โอ ต้องเร่งนิดนึงเพราะเดี๋ยวมันไม่พอสิบนาที เมื่อเรา ดัดไปสัก พอ ใกล้เคียงแล้ว เราก็ลองวัดดูครับ ดัดไปวัดไปครับ ดัดไปวัดไปเล็งไป ให้มัน ดูด้วยสายตาไม่รู้ก่อนนะครับว่ามันเอียงมาทางไหน วัดไปด้วยครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นแท่นเช็คกันดู ว่ามันประมาณไหน ยังไม่ได้ก็วัดแล้วก็ยังไม่ได้ก็อีกหน่อยนึง ให้เครื่องมือมันบอกเรานะครับว่า เราจะต้องดัดไปทางไหน ดัดไปซ้ายหรือดัดไปขวา ดัดขึ้นบนหรือลงล่าง ให้เครื่องมือมันบอกนะครับดัดไปวัดไปดัดไปเช็คไป เนี่ยครับดัดคอยเช็คไปด้วยครับ ถ้าเราดัด แกน โช้คเสร็จแล้วก็ดัดแผงคอครับ อีกทีหนึ่งก็จบเลยครับ แต่บางคันแผงคอมันก็ได้เลย เดี๋ยวเราลองไปเช็คกันดูนะครับว่า อ้าว อะไรมันยังไม่ได้ อ๋อเกินดัดกลับหน้าก่อนครับเดี๋ยวค่อยเช็คครับกลับหน้าก่อนครับ กลับหน้าอีกหนึ่งรอบ มันมันเกินเราก็กลับหน้าดัดนะครับ ขาดก็ ดัดดัดเพิ่ม เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูนะครับว่า ได้ไหม เช็ค เรารีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดกันเลยก็ได้ครับ มันจะได้แล้วนะครับอันนี้ ทั้งฉากทั้งเวอร์เนีย อ้าวยังไม่ได้เลยครับเนี่ย นึกว่าได้แล้ว ก็ เกินก็ดัดกลับครับ ไม่พอก็ดัดเพิ่ม ดัดไปวัดไปครับเช็คไป เมื่อเราดัดทั้งหมดได้แล้วก็ต้องมารีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดอีกหนึ่งรอบนะครับอย่าปล่อยงานไปเลยนะครับ บางทีงานเราดัดไว้มันก็ มันส่วนอื่นเราไม่ดัดมันก็มีเสียหายได้ ไม่ได้ก็ดัดเพิ่มครับ ช่วงนี้เป็นช่วงดัดระนาบครับ ระนาบหมายว่า ให้ล้อหน้ากับบังโคลนหน้าได้กากันเป๊ะเลยครับ อาจจะหลายรอบหน่อยนะครับวันนี้มัน เป็นค่อนข้างเยอะ ถ้าเราอ่านเครื่องมือออกใช้เครื่องมือเป็นก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เครื่องมือให้เราไปไหนก็ไปนั้นเลย ให้ดัดขึ้นบนก็ดัดขึ้นบนครับ ดัดลงล่างก็ดัดลงล่างไม่ใช่ปัญหาเลยครับ มัน หุบมากไปครับจับทางหน่อยนึง ก็ ถ้าได้แล้วก็มารีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดกันนะครับ เช็คทุกส่วนเลย ทั้งโช้ค ทั้งตัวแผงคอนะครับ เพื่อป้องกันการผิดพลาดว่าเราลืมทำตรงไหนไว้ โอเคครับถ้าได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัว Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ กันต่อเลยครับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เป็นนิดเดียวครับไม่เป็นเยอะ แต่ว่าคันนี้แกนแผงคอคดด้วยนะครับ แต่คัน mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแกนแผงคอไม่คดคันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่ถอดแกนโช้คออกมาดัดนอกแผงคอนะครับ เพราะเป็นนิดเดียว วัดฉากเช็คฉากของโช้คเช็คหน้าของโช้ค ได้หมดแล้วเหลือแค่แผงคอ รีเช็คอีกรอบนึง ไม่แน่ใจวัดซ้ำนะครับ อย่าไป ดัดโดยกะเอานะครับเดี๋ยวมันจะไปใหญ่ ทัดแกนแผงคอไม่ได้เดี๋ยวดัดแกนแผงคอกัน โช้คได้ไปแล้วครับคันนี้ไปโช้คเป็นนิดนิดเดียว แต่คันนี้แกนแผงคอมันคดด้วย ก็ ทำไปวัดไปทำไปเช็คไปครับ ไม่ได้ก็เพิ่มอีกรอบ ถ้าได้แล้วเดี๋ยวเรามา recheck ครั้งสุดท้ายและท้ายสุดกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ไล่เช็คให้หมดเลยนะครับ ทั้งฉากทั้งเวอร์เนียทั้ง ฉากของ โช้คฉากของแผงคอนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การดัดโช้ค-แผงคอของ mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กับ wave หนึ่งร้อยสิบ i ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ